สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง WichanPhoto ช่องของเราพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องของกล้องนะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้อัพคลิป YouTube เลยแต่ว่าก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ในเพจแล้วก็ Facebook อยู่นะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมขยับเวลาแล้วก็เอาเวลาส่วนใหญ่ของผมเนี่ยไปอยู่กับการเขียนหนังสือเล่มที่สองที่จะสอนเพื่อนๆถ่ายภาพนะครับเพื่อที่จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนั่นก็คือหนังสือว่าด้วยเรื่องของ Life Photography หลายคนจะรู้นะครับว่าผมทำหนังสือเกี่ยวกับการสอนถ่ายภาพเล่มแรกก็คือ One Light Portrait Studio ซึ่งเป็นหนังสือว่าด้วยเรื่องของการใช้ไฟ Studio เพียงเดียวเนี่ยถ่ายภาพใน Studio ในเล่มที่สองเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วก็ culture ต่างๆเรื่องแนวไทยบ้านนะฮะที่เพื่อนๆเคยเห็นผมถ่ายมาตลอดหลายหลายสิบปีเลยนะเพราะว่ามันเป็นแนวที่ผมถ่ายประจำแล้วก็นำเสนองานอยู่เป็นประจำประจำเพื่อนๆจะคุ้นหน้าคุ้นตาของงานแนวนี้ผมอยู่ผมก็เลยจะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยกันซุ่มเขียนหนังสือกบโอ้เตรียมการที่ว่าหนักๆนี่ประมาณสามเดือนแต่จริงๆหนังสือเล่มนี้ผมเขียนมาปีหนึ่งแล้วฮะแล้วก็ช่วงสามเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ผมบันทึก tutorial ก็คือตัววิดีโอสอนนะครับเพราะว่าชุดการเรียนรู้เซตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หนังสือครับมันมีทั้งหนังสือ preset action แล้วก็ overlay แล้วก็ที่สำคัญนะฮะมันมีวิดีโอ tutorial สอนให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ง่ายๆเนี่ยอยู่เกือบสามสิบกว่าตอนเลยครับเกือบเกือบสี่สิบเลยผมก็จะทำแล้วก็เติมเข้าไปให้ด้วยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าคลิป เรียนกันแบบถึงลูกถึงคนเลยฮะเอาให้ละเอียดยิบยิบกันไปเลยเรียกว่าดูแล้วทำเป็นเลยนะฮะ ทีนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าย้อนหลังให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนถ่ายภาพเนี่ยจริงๆมีคนทำเยอะครับเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยกันเนี่ยหลายท่านก็ทำออกมาอยู่กันเนืองๆนะเห็นกันอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วก็หลายท่านก็ทำเป็นระบบออนไลน์ออฟไลน์หรือทำเป็นโรงเรียนสอนกันเนี่ยเยอะแยะเลย แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับหลังๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นคอนเทนต์สมัยใหม่ก็คือเป็นวิดีโอบ้างเป็นอีบุ๊กบ้างนะครับคืออย่างอย่างทันสมัยน้อยที่สุดก็ยังเป็นอีบุ๊กอะฮะแล้วก็เป็นวิดีโอ tutorial หรือเป็นคลาสสอนออนไลน์บ้างทีนี้มันก็เลยมีหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมผม ทำย้อน ย้อนยุคกลับไปเป็นหนังสือครับจริงๆวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมผมถึงทำเป็นหนังสือที่เป็นกระดาษเป็น paper แต่ย้ำอีกทีนะครับว่า tutorial ที่ผมทำสอนชุดการเรียนรู้ที่ผมทำออกมาเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่เป็นวิดีโอ tutorial ก็คือวิดีโอสอนด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนที่เป็น ไฟล์ภาพเป็น preset action ด้วยแล้วหนังสือเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งแต่ที่ตอนที่ผมทำหนังสือเนี่ยผมไม่ทำเป็นอีบุ๊กผมทำเป็น book ที่เป็นกระดาษเป็น paper แบบคลาสสิกเนี่ยทำไมผมทำอย่างนั้นทำไมผมชอบแบบนั้นทำไมผมอนุรักษ์แนวคิดแบบนี้เอาไว้ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังครับมันเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีก่อนย้อนกลับไปเลยนะฮะคือก่อน สิบสองถึงสิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเป็นเถ้าแก่โรงพิมพ์ คือผมทำธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์นะฮะแล้วย้อนไปกว่านั้นก็คือตอนผมเรียนหนังสือผมก็เรียนนิเทศศาสตร์ แล้วก็ได้เรียนด้านสิ่งพิมพ์มาผมจึงผูกพันกับสิ่งพิมพ์แล้วตัวผมเองก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือไปร้านหนังสือไปเก็บเอาหนังสือดีๆมาผมจะมีมุมหนังสือที่ผมสะสมหนังสือเอาไว้แล้วก็อ่านหาความรู้เวลาผมไปหาความรู้มามามาส่งต่อให้กับเพื่อนๆเนี่ยผมก็จะชอบไปอ่านบทความของฝรั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในอินเทอร์เน็ตบ้างหรือเป็นหนังสือที่แปลมาแล้วบ้างนะครับโดยเฉพาะหนังสือถ่ายภาพที่ผมศึกษาเนี่ยมันจะถูกแปลมาจากงานของกลุ่มยุโรปนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยเทคนิคของผมจะใช้เป็นเทคนิคของช่างภาพสายยุโรปนะฮะที่เอามาเผยแพร่เอามาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูในช่อง YouTube ช่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานแนวยุโรปมันจะแปลมาจากยุโรปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอเราเรียนรู้เราศึกษาแล้วตัวผมเองก็รักที่จะอ่านด้วยก็เลยอยากจะเขียนเป็นหนังสือออกมาเป็น paper ที่มันมีความคลาสสิกในตัวผมรู้สึกว่าการเป็นกระดาษเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแล้วมันก็จะเหมือนเป็นของสะสมอย่างหนึ่งด้วยนะครับแล้วเวลาใช้งานมันก็สะดวกดีด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็เปิดดูได้อะแต่ถ้ามันเป็น digital footprint เนี่ยมันต้องเราต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับพึ่งไฟฟ้าแต่ว่าถ้ามันเป็น paper เนี่ยเราก็เปิดดูได้เลยแล้วก็อย่างเราก็ไม่ได้พกมันไปไหนมาไหนอยู่แล้วส่วนใหญ่เราก็จะใช้อยู่ที่บ้านเวลาเปิดเรียนก็อยู่หน้าคอมมันมีคุณค่ามากกว่าแล้วก็คลาสสิกกว่าเอาง่ายๆคือผมชอบอะไรที่คลาสสิกนะฮะนั่นก็คือเหตุผลแรกๆเลยนะฮะที่ผมอยากจะอนุรักษ์งานสิ่งพิมพ์เอาไว้ก็คืออยากให้มัน อยู่ได้นานๆนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆหลายท่านที่ซื้อหนังสือเล่ม One Life ไปเนี่ยก็แนะนำผมกลับมาว่าเอ๊ะหนังสือเล่มแรกเนี่ยมันพิมพ์อาจจะสีสันอาจจะยังไม่สุดไปไม่สุดมันยังดูดูมืดๆคล้ำๆอยู่นิดหนึ่งนะฮะอันนี้ผมก็อยากจะมา อันแรกเลยก็คือต้องยอมรับก่อนว่ามันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มองในเรื่องเนื้อหาเป็นสำคัญในเรื่องความสวยงามก็ ผมก็จะปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็ยอมรับข้อแก้ไขแต่ว่าผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าในเล่มที่สองมีการอัปเกรดยังไงแล้วทำไมเล่มแรกมันเป็นอย่างนั้นนะครับอันดับแรกเลยก็คือตัวผมเองตอนตอนที่ผมทำโรงพิมพ์เมื่อ สิบสองถึงสิบสาม ปีก่อนเนี่ย ปีสุดท้ายที่ผมทำก็คือปีห้าสี่มันคือปีน้ำท่วมครับก็คือโรงพิมพ์ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วผมก็โดนน้ำท่วมใหญ่เลยครับเข้าท่วมโรงพิมพ์ผมหมดเลยมันก็คือเครื่องจักรที่ผมมีก็คือพังหมดเลยทีนี้ พอน้ำมันหายท่วมเนี่ยผมก็กลับบ้านแล้วก็ก็คือ lay off ลูกน้องออกแล้วก็ขายเครื่องซากเครื่องจักรที่โดนน้ำท่วม ทิ้งไปนะครับแล้วก็เลิกกิจการโรงพิมพ์แต่ทีนี้ว่าออเดอร์ที่ผมรับลูกค้าเอาไว้ที่เป็นลูกค้าสิ่งพิมพ์ผมมันยังอยู่มันต้องทำต่อเนื่องไปอีกกว่าครึ่งปีครับผมก็กลับมาอยู่บ้านที่มหาสารคามผมก็เลยไปไปเดินหาโรงพิมพ์ที่จะมา support เนี่ยผมก็ไปติดต่อโรงพิมพ์ใหญ่ ไม่มีโรงพิมพ์ไหนเขาเชื่อว่าผมมีออเดอร์สิ่งพิมพ์ซึ่งซึ่งตอนนั้นลูกค้าผมมันจะเป็นแบรนด์ใหญ่เลยนะครับเป็นแบรนด์เขาเรียกว่า Nationwide เลยเป็นแบรนด์ที่เขาพิมพ์เกี่ยวกับอาหารเป็นโปสเตอร์เป็นคูปองเป็นใบปลิวที่เป็นงานที่เป็น Nationwide หลายแบรนด์อยู่ในมือผมตอนนั้นผมไปขอร้องให้โรงพิมพ์อื่นเนี่ยเขาช่วย support ผมเนี่ยไม่มีใครเชื่อนะครับไม่มีใครรับผลิตให้ผมแต่ว่าผมยังติดสัญญาอีกหกเดือนนะครับผมก็เอาออเดอร์ของผมเนี่ยไปหา โรงพิมพ์เล็กๆโรงพิมพ์หนึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งเจ้าของโรงพิมพ์ก็คือคุณแนนสุเกียรตินะฮะชื่อจริงแกชื่อสุเกียรติ ชื่อโรงพิมพ์แกคือพัฒนาการพิมพ์อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่เป็นโรงพิมพ์เล็กๆแต่ก็มีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยที่เกือบจะเหมือนของผมเลยคือ เครื่องพิมพ์นี่ก็รุ่นเดียวกันเครื่องตัดกระดาษก็รุ่นเดียวกันเครื่องตีธงก็แบบเดียวกันโครงสร้างหน้าร้านนี่คล้ายๆกันเลยกับของผมพอผมเข้าไปหาแกแล้วก็เล่าให้ฟังว่าผมอ่ะโดนน้ำท่วมมาโรงพิมพ์ผมพังแต่ออเดอร์ผมยังอยู่ผมจะส่งต่อออเดอร์เนี่ยคุณจะรับไหมนะครับเพราะว่าผมติดสัญญาอยู่ปรากฏว่าคุณแนนเนี่ยเขารับทำให้คือวัดดวงกับผมเลยว่าทำแล้วเขาจะเบิกเงินได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ เหมือนกับส่งต่องานชุดนั้นให้กับคุณแนนเลยคุณแนนก็ไปพิมพ์แล้วสุดท้ายคุณแนนก็เบิกเงินจากบริษัทลูกค้าผมได้ซึ่งเป็นบริษัทแบรนด์ดังๆท่านนั้นเลยนะฮะที่ผมยังเหลือสัญญาอีกหกเดือน ก็เลยกลายเป็นว่าผมก็ไม่เสีย เครดิตกับลูกค้านะฮะคุณแนนก็เข้ามาช่วยคุณแนนนี่ก็ได้รายได้แล้วก็ได้ลูกค้าไปก็ทีนี้ ด้วยความที่คุณแนนก็ไปลงพิมพ์เล็กๆวัดดวงกับผมแล้วต่างฝ่ายเราก็ช่วยซึ่งกันและกันนะครับมันก็เลยทำให้ผมกับคุณแนนกลายเป็นกลายเป็นลูกค้าที่ดีต่อกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันหลังจากนั้นเวลาผมมาทำงานด้านสื่อสิ่งพิมพ์ให้กับจังหวัดมาผมผันตัวเองคือผมก็เลิกรับงานที่กรุงเทพนะครับแล้วก็มาทำงานให้กับทางทกจ.ก็คือ สำนักงานท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดของจังหวัดมหาสารคามซึ่งมันต้องผลิตสิ่งพิมพ์เหมือนกันผมก็กลับเอางานพวกนี้นะครับกลับไปพิมพ์กับคุณแนนซึ่งก็ คุณแนนก็พิมพ์ให้นะครับแล้วก็ร่วมงานธุรกิจกันมาตลอดสิบปีครับแต่ว่างานส่วนใหญ่มันจะ ไม่ใช่งานสีที่หนักๆงานที่เราพิมพ์มันจะเป็นงานสีธรรมดาธรรมดาแต่ก็มีการพิมพ์หนังสืออยู่เรื่อยๆครับจนพอผมมาเจอหนังสือวันไลท์ที่ผมออกเล่มแรกเนี่ยสีมันค่อนข้างหนักหน่วงครับไม่ว่าโรงพิมพ์ไหนเจอนี่ ส่วนใหญ่แล้วถ้ามันจะให้ดีมันต้องเป็นเครื่องสีสีคือพิมพ์ปื้ดออกมาทีเดียวแล้วเหมือนปรินเตอร์คือเครื่องสีสีมันจะมีหัวพิมพ์สี่หัวเวลาพิมพ์เสร็จมันจะเห็นงานเลยแต่ทีนี้พอเราอยู่ต่างจังหวัดเราเป็นโรงพิมพ์เล็กๆนะครับ ตัวที่จะหาที่ปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีปุ๊บเพจในโซนที่พวกผมอยู่เนี่ยมันไม่มีร้านปูเพจด้วยแล้วถ้าปุ๊บเนี่ย ก็ใช้ต้นทุนสูงมากๆครับเพราะว่ามันมีเพจเยอะใช่ไหมถ้าต้องปุ๊บแบบนั้นเนี่ยมันจะใช้ต้นทุนที่สูงเพราะว่าผมพิมพ์หนังสือเล่มที่แล้วเนี่ยผมพิมพ์หลักร้อยประมาณเก้าร้อยกว่าเล่มมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาเข้าโรงพิมพ์ใหญ่แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าคุณแนนเคยช่วยผมไว้ตอนลำบากผมก็เลยเอางานของผมเนี่ยให้คุณแนนพยายามพิมพ์ดูก่อนให้ได้ดีที่สุดแล้วค่อยๆพัฒนากันไปคือตอนแรกมันก็เลยทำให้หนังสือเล่มแรกของผมเนี่ยด้วยข้อจำกัดหลายๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราไม่มีที่ปู๊บนะครับเราไม่มี เขาเรียกว่า volume มันไม่พอนะครับมันเหมือนกับงาน handcraft เพราะว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยผมผมทำเองทุกอย่างตั้งแต่แต่งเนื้อเรื่องถ่ายภาพประกอบวาง วาง paragraph วางดีไซน์ทั้งหมดของงานแล้วก็พิสูจน์อักษรอะไรเองหมดเลยแล้วก็ส่งมาให้คุณแนนพิมพ์มันเหมือนกับงานเราใช้โรงพิมพ์หัวเดียวครับพิมพ์มันทำให้ทำงานยากอันนี้ผมน้อมรับนะฮะว่าหนังสือเล่มแรกผมอาจจะพิมพ์ยังไม่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆในเล่มถัดๆมาเพราะว่าเราก็ หาวิธีเข้ามาทดแทนว่าเอาดิจิตอลเข้ามาปุ๊บได้ไหมนะครับพอหลายปีต่อมาคุณแนนเขาก็ซื้อเครื่องเขาเรียกว่า laser printer ใหญ่มาแล้วก็หาวิธีว่าจะจูนสีของ laser printer เนี่ยให้ใกล้เคียงเพจยังไงแล้วก็ ทำงานให้มันมีข้อจำกัดในเรื่องของรอบการพิมพ์เพื่อให้มันใช้เครื่องหัวเดียวเนี่ยพิมพ์หนังสือที่มี แม่พิมพ์เยอะๆเนี่ยสิบกว่าสิบกว่าเพจเนี่ยให้ออกมาสวยงามแล้วก็สีสันใกล้เคียงกับในจอคอมพิวเตอร์มากที่สุดเรากำลังพัฒนากันอยู่ครับก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ที่มาที่ไปของหนังสือที่ผมทำก็ถือซะว่ามันเป็นหนังสือ handcraft นะครับเพราะว่ามันมันทำจำนวนน้อยแล้วก็เราใช้โรงพิมพ์ที่ไม่ใช่โรงพิมพ์ ขนาดใหญ่ที่พิมพ์หนังสือเป็นหลักอะฮะเครื่องไม้เครื่องมือเราอาจจะไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าด้วยความตั้งใจแล้วความพยายามเราจะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็ให้มันสวยขึ้นไปเรื่อยๆแต่ที่ไม่ขาดแน่ๆก็คือเรื่องเนื้อหาครับเนื้อหานี่อัดแน่นแน่ๆครับยังเข้มข้นแล้วก็ดุดันเหมือนเดิมเนื้อหานี่คือยิ่งยิ่งเขียนเนี่ยผมยิ่งใส่เนื้อหาที่ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ผมพยายามที่จะ เขาเรียกว่าคัดย่อเนื้อหาให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับใช้ภาษาที่ไม่เทคนิคสูงเกินไปใช้ภาษาบ้านๆให้คนที่เป็น serious amateur เนี่ยที่ต้องการจะ turn pro เนี่ยครับอ่านแล้วเข้าใจทีนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันครับว่าหนังสือเล่มที่สองผม Life Photography เนี่ยพิมพ์ไปถึงไหนแล้วนะครับหลายคนจองไว้เป็นร้อยคนเลยนะครับที่ pre-order เอาไว้อย่าลืมนะฮะว่าเรามีสัญญากันว่าคนที่ pre-order เอาไว้เนี่ยนะครับก็จะได้รหัสนำหน้าเป็น X นะฮะเรียกว่ารหัส X member เนี่ย จะมีทริปวันที่สิบเจ็ดที่ผมจะเปิดตัวหนังสือก็คือสิบเจ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้เพื่อนๆที่มีรหัสตัวนี้อยู่หรือ pre-order หนังสือผมอยู่เนี่ยก็ เตรียมมาตัวมาทริปนี้ได้เลยผมจะจัดทริปฉลองเปิดหนังสือเล่มนี้ให้นะครับแล้วก็เวลาผมมีกิจกรรมมีคลาสเรียนหรือมีสินค้าที่สปอนเซอร์ผมมาฝากขายรหัส X เนี่ยก็จะใช้เป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ ไปดูกันครับว่าตอนนี้หนังสือของผมพิมพ์ไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว ครับตอนนี้ผมก็มาถึงโรงพิมพ์แล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับคุณแนนเจ้าของโรงพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือให้ผมครับสวัสดีครับคุณแนน
สวัสดีครับ
อ่าถ้านับไปเมื่อสิบปีที่แล้วอย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าผมลำบากมาโรงพิมพ์ผมโดนน้ำท่วมผมก็มาพึ่งคุณแนนเนี่ยเนาะ
ครับ
หลังจากนั้นมาก็เป็นพันธมิตรกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับเวลาผมมีงานพิมพ์ผมทำหนังสือให้จังหวัดหรือว่ามีผมตอนแรกๆนี่ผมทำวารสาร free magazine ด้วยเนาะ
อืม ใช่ของสารคาม
จำได้ไหมคุณแนนจำได้ไหมอ่าเราทำไปประมาณ
ใช่ครับ
สองสามเล่ม
เออ ถ้า free magazine หลายเล่มอยู่นะครับ
หลายเล่มอยู่ใช่ไหมเออจนลืมว่ามันสิบปีแล้ว
เออใช่หลายเล่ม หลายเล่มจำไม่ได้แล้ว ครับ
ก็เลยผูกพันกันเป็นเพื่อนกันมาเลยครับจากลูกค้ากลายเป็นเพื่อนเลยแล้วก็ช่วยกันมาตลอดนะนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้เอาหนังสือผมไปพิมพ์ที่โรงพิมพ์ใหญ่ๆนะครับผมเอามาพิมพ์กับคุณแนนซึ่งเป็นโรงพิมพ์ระดับอำเภอนะเออโรงพิมพ์คุณแนนตั้งอยู่ที่ไหนนะ
ครับ อยู่อำเภอบ้านไผ่
บอกเพื่อนๆหน่อย
จังหวัดขอนแก่นครับ
อ่า อ่าอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเพื่อนๆคนไหนที่เป็นช่างภาพนะอยากจะเอางานที่เป็นทั้งออฟเซ็ตแล้วก็ digital print เนาะ
ครับ
อย่างเช่นใครอยากจะทำปฏิทินตั้งโต๊ะคุณแนนก็ทำได้ใช่ไหม
อาได้ตั้งโต๊ะได้ แขวนได้
อ่าผมผมก็ว่าจะเอามาทำอยู่นะครับเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะหรือว่าบางทีผมก็มีโปรเจกต์จะ
ครับ
ไปถ่ายรูปหลวงพ่อ
ครับ
วัดต่างๆผมกำลังจะเริ่มทำนะ
ครับ
ว่าจะไม่ให้คุณแนนปริ้นรูปหลวงพ่อให้หน่อยแต่ละวัดนะแล้วก็เอาไปถวายพระ
ได้เลยครับ ครับ
ช่างภาพคนไหนเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำแล้วอยากให้คุณแนนพิมพ์ให้ก็ส่งไฟล์มาให้คุณแนนจัดการให้นะให้คุณแนนตีราคาให้เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ช่องทางของโรงพิมพ์อยู่ข้างล่างโรงพิมพ์นี้ชื่อว่าอะไรนะคุณแนน
ครับ อ่า พัฒนาการพิมพ์ครับ
อ่าเป็นโรงพิมพ์ใหญ่ของอำเภอบ้านไผ่เป็นโรงพิมพ์ที่เก่าแก่ครับแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นโรงพิมพ์เล็กๆเนาะเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง
อ่า เครื่องสีเดียว
เครื่องสีเดียวครับเราก็จะพิมพ์ช้าหน่อยแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับงานงานที่เป็นจำนวนไม่เยอะเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
พิมพ์ทันแล้วก็สวยงามเพียงแต่ว่าเล่มที่แล้วนี่อาจจะมีเพื่อนๆถามกันมาหน่อยว่าอ่าทำไมหนังสือผมมันค่อนข้างจะสีไม่สดใสมันพิมพ์ยากจริง
มัน ใช่ครับ
ไฟล์ผมนี่พิมพ์ยากจริง
คือคอน คอนเซปต์ของคุณวิชาญเป็น one light ด้วย
เป็น dark tone ใช่ใช่มันพิมพ์ยากเพราะว่าที่เราเห็นมันเป็น
อ่า เป็น dark tone ด้วยแล้ว
อาร์ จี บี
อืม
พอเป็น ซี เอ็ม วาย เค นี่เหนื่อยหน่อย
มันจะมืด ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าเราก็พัฒนากันอยู่ตลอดนะครับอย่างที่เหตุผลที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังตอนต้นรายการว่าผมจะมาพิมพ์กับคุณแนนเพราะว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวด้วยครับแล้วก็ผมพิมพ์ไม่เยอะ
ครับ
ทำให้หนังสือค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับงาน handcraft
อ่า ใช่ limited หน่อย
อยากให้ limited หน่อยมาพอมันพิมพ์น้อยเนี่ยมันก็เอาไปลงพิมพ์ใหญ่ก็ไม่ได้แล้วก็เวลา run การพิมพ์เนี่ยถ้าเอาไปพิมพ์ลงพิมพ์ใหญ่มันก็จะราคาค่อนข้างสูง
ครับ
อ่าเราก็ทำกันแบบเป็น limited นิดนึงเดี๋ยวผมจะให้คุณแนนพาไปดูหนังสือที่ผมกำลังพิมพ์อยู่นะครับตอนนี้กำลังพิมพ์อยู่ไปดูกันครับคุณแนนนำไปเลยครับ
อ่ะเชิญเลยครับ
ตอนที่ผมมีโรงพิมพ์ของผมก็ไซส์เดียวกันครับไซส์นี้เลยเครื่องจักรนี่แทบจะรุ่นต่อรุ่นเลยครับเหมือนกันเลยอ่าเครื่องพวกนี้ผมก็สมัยก่อนผมก็ขึ้นคุมเองพิมพ์เอง ฮะ
อ่ากำลังพิมพ์สีสุดท้ายพอดีฮะสีดำ
<laughs> สีสุดท้าย
อ่าดูผลงาน
ดูผลงานครับนี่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 
สวยไหม สวยงาม
อันนี้เป็นปกแล้วคุณแนนเนาะ
ใช่ครับ
เรียบร้อยแต่ว่าจริงๆของจริงเราต้องเคลือบใช่ไหมฮะ
อ่าถูกต้องครับ
อ่ากำลังคิดกันอยู่ว่าจะเคลือบเงาหรือเคลือบด้าน เพื่อนๆอยากให้เคลือบแบบไหนก็โหวตมาได้นะ <laughs> คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ตอนนี้ยังทัน นี่ครับตอนนี้พิมพ์ปก ตอนนี้เราเหลืออีกกี่กรอบครับคุณแนน
อ่าตอนนี้พิมพ์ไปแล้วห้ายกเหลือ เหลือเจ็ดยกครับ
เหลือเจ็ดยกคือทันวันที่สิบเจ็ดที่เราจะเปิดตัวกันอยู่เนาะ
ใช่ อ่าทันทันแน่นอนครับรีบให้อยู่
ทันแน่นอนอ่าเพื่อนๆที่จองหนังสือไว้ตอนก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหรือสองเดือนนะครับรับปากเลยครับว่าทันแน่นอนครับวันที่สิบเจ็ดที่ผมจะเปิดตัวหนังสือเล่มนี้แล้วก็คนที่จองผมให้คนเพื่อนๆที่เขาจองหนังสือเอาไว้ประมาณน่าจะมีประมาณเกือบเกือบร้อยคน
ทริป อืมโอเค
เอ่อก็จะมีการจัดทริปผมก็จะเอาหนังสือไปเปิดตัวในวันจัดทริปวันที่สิบเจ็ดธันวา
ครับ มารับรับพร้อมทริปเลย
ทันแน่นอนนะฮะ confirm
อืมทันแน่นอนครับ
ครับ นี่แหละครับผมพาเพื่อนๆมาดูว่าตอนนี้หนังสือใกล้เสร็จแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ pre-order ยังมีเวลานะครับก่อนวันที่สิบเจ็ดธันวาที่จะถึงนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมเปิดรับ pre-order แล้วก็จะจัดทริปเปิดตัวหนังสือหลังจากนั้นก็จะเป็น ออเดอร์ธรรมดา
อืม
ก็จะไม่มีค่าส่งค่าส่งก็จะมีค่าส่งนะครับไม่ไม่ฟรีเหมือนคนที่ pre-order แล้วก็คนที่หลังจากนั้นก็จะไม่มีทริปนะฮะไม่มีทริปใครที่
ครับ แต่เนื้อหาออนไลน์ยังได้เหมือนเดิมโอเค
ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมยังแน่นเหมือนเดิมครับแล้วก็
โอเคจองช้าจองเร็วก็ได้เหมือนกัน
ใช่หนังสือเล่มนี้นะครับมีวิดีโอประกอบเกือบสี่สิบตอนเลยครับสามสิบกว่า
โอ้
เรียนกันแบบจุกๆเลย
จุใจ จุใจเลย
<laughs> ละเอียดกันเลยครับผมใช้
แต่เนื้อหาไม่ไม่ซ้ำกับในเล่มถูกไหมฮะ
ใช่ครับมันจะแยกกันมันจะแยกกัน
ออนไลน์อ๋อออนไลน์นี่เป็นส่วนเพิ่มเติมจากหนังสือไปอีก
หนังสือที่คุณแนนพิมพ์มันจะเน้นไปที่เรื่อง basic แล้วก็ความรู้ด้านทฤษฎี
ครับ
อ่าส่วนความรู้ภาคปฏิบัติมันจะไปอยู่ในวิดีโอเราจะแยกกันอย่างนี้ครับ
อื มโอเคน่าสนใจน่าสนใจ
ติดตามกันนะครับหนังสือใกล้ออกแล้วเจอกันวันที่สิบเจ็ดธันวาใครที่ pre-order ไว้เตรียมตัวไว้นะครับเรามาทริปกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ